สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับ ทุกหมองทุกบอลครับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศค่ำๆก่อนจะไปงานครับ มื้อนี้อยู่โคกจานครับ อุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษมื้ออื่นกะงานบ้านหนองคูแล้วครับ วันที่สามสิบเอ็ดกะพี่น้อง FC กับมาเรื่อยๆครับ มาหลายครับ เพิ่นมาซื้อเสื้อนำมื้อนี้ เสื้อหน้างานก็มีขายครับมื้ออื่น แล้วก็มื้ออื่นบัตรบัตรหน้างานก็ลุ้นรางวัลได้ครับ บัตรอ่อนลุ้นงัวครับ บัตรแข็งลุ้นเงิน
สี่วันเพียงสามเก้าเก้า
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศทางทุ่งนาก่อนครับ
เอาไปแค่นี้เหรอ
เบิ่งบรรยากาศทางทุ่งนาทุ่งนาครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็เพิ่นกางเต็นท์กางเต็นท์หลายครับ สุดฮอดพุ่นแล้วครับ รถลงจอดได้สบายครับ ข้ามไปจอดงานนั่นก็ได้ครับเพิ่นมาร่วมเข้าดาวนำกันครับ มาเรื่อยๆครับ
สวัสดีพ่อเอก
ครับสวัสดีครับ จอดรถสะดวกสบายครับมื้อนี้ หาหม้องจอดเลยครับ พี่น้อง FC แฟนคลับกะ อย่าลืมอย่าพลาดครับมื้ออื่น เตรียมเสื้อกันหนาวมานำครับผ้าห่ม อากาศช่วงนี้ก็สิเย็นแหน่จักหน่อยครับ ตอนนี้ไฟประดับก็ติดเรียบร้อยครับ ติดตั้งแต่วัดฮอดปากทางใหญ่ครับ ประมาณ ประมาณสามกิโลเนี่ยครับ สามกิโลเนี่ยแหละประมาณ ก่อนไปงานครับ
ใครอยู่นี่ก็จะเป็นพวกคนมีอายุที่เฝ้าบ้าน
พ่อนุ่นว่าก็จะเฝ้าเพราะว่าพ่อนุ่นแก่แล้ว
โอ้โห ท่านเฒ่าอหย่างเนาะกำลังอ้อๆเราก็พระเอกพอเห็นเลยนี่ <laughs> ไว้ละอ่อนแล้วเนี่ย
ต้องนี้นะคะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง เสียงห้าไหมห้าสี่สามสองหนึ่ง
ครับ ไป
เอาพ่อไปสิ
ไปอยู่กลางเต็นท์กลางเต็นท์
เอาใครจะ
ไปตรงไหนเนี่ย
เป็นยัง
เป็นไหม
เดี๋ยวค่อยเซ็นก็ได้
ไม่เซ็นก็ได้
อย่างนี้มันมันอย่างนี้มันมันยังเส้น
พระเอก พระเอก
ยัง
ขึ้นหาไปหน่อยบ่
อะไรนะ อุ๋งอิงทำไมพูดอย่างนั้น
อุ้ยพ่อป้าละพาไปย่างเบิ่งเต็
ไปมาแล้วเมื่อกี้นี่
โอ้พ่อละไปเนี่ยเราอยากเห็น
ไปมาแล้ว
เห็น
ไปมาเมื่อกี้นี่อ่ะไปเบิ่งอีกรอบนึงก็ได้ครับครับ
เห็นไหม
ไปเบิ่งอีกรอบนึง
ขอไปเยี่ยมชมเต็นก่อน
ไฟประดับ ไฟประดับถ้าเพิ่นเปิดเดี๋ยวเพิ่นติดแล้วเพิ่นเปิดประมาณสามกิโลนี่แหละ ไฟประดับ
เมื่อคืนหนูเข้ามาก็ไฟประดับยาวเลยนะ
ครับ ยังบ่ทันสูตรเมื่อคืนนี้
เต้นผู้ใดเนี่ย
จักเต้นไผเป็นเต้นผู้ใดก็ยังจำบ่ได้อยู่
เด้อ อันนี้เต็นท์ผู้สาว เต็นท์คุณแม่ นี่ อย่าไปเปิดเด้อครูบ่าวอยู่
อันนี้ของใคร
อันนี้ของ
พ่อของเขาคุณบ่มี
<laughs> จะมีเวลาใส่ละ
คืนนี้มานอนเต็นท์ไหมล่ะนี่นี่นี่กลางตรงนี้ให้
ไปงานต่อ มากกับเด็กเด็กก็ต้องพักผ่อน
บรรยากาศกลางคืนแบบสุดยอดมากเลยนะ
เท่แท้ หาพระเอก
อุ้ยอย่ามาเหยียบที่หัวเด้อ เต็นท์แม่เต้ยเขามีไฟ
เราไปไหนอ่ะ ไฟไม่ติดเหรอ
ยังไม่ได้เปิด
เขาเปิดอันไหนไม่รู้ต้องเปิดทีละอัน
นี่เลยนะครับใช่ครับ
อันนั้นของผู้ใดอยู่ใกล้ๆบุญพูน
พอชิตะ
พอชิตาบ่
พ่อใจกลาง
พ่อพ่อชิตะอยู่ต้นมะม่วงนู่น
แกอยู่ใกล้ไม่ได้เด้อแกกลดัง
พ่อชิตะอยู่ต้นมะม่วง
พอชิตาจนมึงม่วงบ่
ต้นมะม่วง
ว่าย เป่าบักม่วง
เฝ้าตั้งแต่ตีสองตื่นสิบ
<laughs> พ่อจิตาเฝ้าบักม่วงบ่
เต็นท์คือโอ้ยมันเป็นโต๊ะแบบนี้เลย
อ๋อมันเป็นโต๊ะนอน
นี่แล้วดีเวลานอนมันบ่ได้นอนในพื้นนะ
เออเนี่ยพ่อซื้อไปทำงานได้ดีนี่
อืม
แบบเท่อะ ป้าพวก
ฟังคุณก็มีตัวน่ะพูน ฟังนี่ก็ลงได้เด้อครับรถแล่นลงได้ฝั่งนี้
ทางนี้ก็ลงได้บ่พ่อ
ครับลงได้จอดรถได้เป็นร้อยคัน หลายกว่าร้อยพุ่นข้ามไปงานนั่นก็ได้
นี่เอารถแห่เอารถแห่มาจอดนี่ไหม
มันจะแดดบ่ล่ะยังกะเวน
นี่พอดีนี่ไหมแล้วไล่ออก รถลงได้อยู่มันแข็งการสิบล้อ
ลงได้แล้วเนาะ
ของผู้ใดล่ะคืออยู่ใกล้กูมูน่ะ ฮะ เต้นผู้ใดอยู่ใกล้กูมูน่ะไหม บ่ ไปพอจิตะ อันนั้นของผู้ใดอยู่ใกล้ๆน่ะ
ไม่รู้มัน
แม่ที่เพิ่นมาแต่
บ่พอจิตาอยู่ไส
ประการ
โอ้ยขี้วัว
นี่พ่อตาเป็นสีฟ้านี่
บ่
เป็นสีฟ้า
พอจิตามันนอนเฝ้าต้นมะม่วงบ่ <laughs>
ไปนอนค่ะพอที่ตาบ่ไหวด้วยเสียง
โอ้ยพอนอนก็จะตีตีสอดแจ้งมา นั่นละเต้นนั่นละเต้นเสือคำล่ำ แล้วสองสองเสียงประสานกันมือแรง
นั่นแหละอยู่ข้างกันดีดีเนี่ย
ตายแท้คอย ผมมีแล้วอันนั้น
โอ้โหเท่ ลูกสาวอยากนอนเต็นท์อีก
บรรยากาศอย่างดีเลยครับ ช่วงนี้อากาศกำลังเย็นสบายเลยสิบกว่าองศาครับ
เดี๋ยวมือ
วันวันนี้นอนเต็นท์นะพรุ่งนี้ไม่มีเสียง
ใช่
เดี๋ยว สิได้ออกเดินทางแล้วครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับมื้ออื่นมาพ้อกันครับ
เอากลับมา
วันที่สามสิบเอ็ด
ตีหนึ่งยังไม่นอนหรอก
ธันวา พี่น้อง
เขาก็ยังคิดเลขกันอยู่ตรงนี้ลูกเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เอฟซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับ มาพ้อกัน
นี่นาบ่
อุ้ยใช่
บ่พากันนอนบ่พากันหลับหล่ะก็บ่อยากนอนเหมือนเพิ่น
เดี๋ยวสิได้ออกเดินทางแล้วครับ สำหรับบัตร บัตรหน้างานกะ
ไม่ถึงไม่ถึงครับวันนี้
มีบัตรออนรุ่นรางวัลงัวครับ
ไม่ใช่ไม่เกิน
สองตัว บัตรแข็ง
วันวันนี้วันนี้ไม่ได้ขึ้นฉาก
ล่วงหน้ากะ
เหลือเวลาเดินทาง
มา
รุ่น
คอนเสิร์ตมาถึงเลย
ห้าพันสามรางวัล
ตั้งวงรอเลยใช่ไหม
มาบ่ได้กะมีกลุ่มปิดครับ
ตั้งจังใดล่ะตั้งบ่ได้แล้วก็มา
โตเกียวมิวสิกศิลปินรับเชิญ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ เดี๋ยวสิออกเดินทางแล้วครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
โอ้ยพระเอกแบบเท่เลย
ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
พ่อพอมากลางน่ะบ่ใช่อันหนึ่ง
สวัสดีครับ